วันนี้ตั้งใจเลยว่าจะตามใจจูนหนึ่งวันค่ะจะตามใจเขาเล็ปกตินี้ไม่เคยตามใจเขาเลยนะ ไม่เคยตามใจเลยจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองมากๆค่ะไม่เพราะมินคิดว่าสิ่งที่มินเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเขาไม่เรียกเอาแต่ใจนะคะดูซิว่าเขาอยากจะทําอะไรบ้างชีวิตจูนเนี่ยอยากจะเลือกอะไรบ้างนะคะถ้าเขาเลือกได้หนึ่งอย่างเขาก็คงไม่เลือกมินนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอจูนตื่นก่อนตอนนี้มินตื่นแล้วเดี๋ยวมินไปเล่นกับหมาก่อน อันนี้นะคะหมาหนึ่งตัวหมาโรมานะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องนี้น้องมีน้องนีข้อมือหน่อยค่ะข้อมือหน่อยนะาะโอ้หมาขี้ชาค่ะอันนี้นะคะคือพ่อของมินหล่อไหมทรงโจรนะคะพาม รอจูนตอนนี้มินกำลังรอจูนอยู่นะคะพ่อมินกำลังไปทำงานจิบกาแฟยามเช้าเ <c oughs> <c oughs> ขอนไหมถามใจดูเขอนไหมไม่เขอนลอกหน้าด้านนะคะ ตอ,อนนี้นะคะจูนตื่นแล้วเราพร้อมที่จะอาบน้ำแล้วนะคะอู้มึดจังเลยไฟไม่ติดยากจนนะคะหรือว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟอยากจะให้ดูสภาพจูนนอนนะคะเทนอลายอลายไหนไหน เก้งไอนะคะเก้งขืนข่าวจังเลยผู้หญิงคนนี้เก่าเกายังไม่ได้กอดเขาเลยเนี่ยตื่นมาเนี่ยจุ๊บข่าหรือยังตื่นมาเนี่ยแอบจุ๊บข่าอยู่ดูดูความข่าวของจูนนี่มินกลายเป็นตัวสีดำไปเลยนะคะโนเลยหน้าขึ้นมาสิ วันนี้นะเราทำอะทำอะไร,ไรก่อนเราเราจะถ่ายคลิปวันนี้เราจะถ่ายเราจะเป็นคนถ่ายเราจะไปทำฟาน <K _ n one> เขาจะตามใจจูนหนึ่งวันวันเนี้ยเมื่อวานเป็นวันครบรอบใช่ไหมละ่ะ <K _ n one> แต่ว่าเขายังไม่ได้ให้อะไรจูนเลยฝ <K _ n one> นตกเไงวันเลี้ยงวมาฝนตก <K _ n one> คุณตังวมาสองวันแล้วเนี่ยวันแล้วทำไมไม่ไม่ใช่เขาจะตามใจเธอแบบว่าปกตินะคะทุกคนบอกตรงนี้เลยนะต่อหน้าจูนก็พูดเลยนะคะว่ามินเป็นคนเอาแต่ใจมากนะคะแล้วก็คือแบบแบบว่าจะเป็นคนเลือกนะเป็นคนเลือกซะส่วนมากนะคะแต่วันนี้มินจะให้เขาเป็นคนเลือกรู้สึกเศร้าใจเบาๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมินก็อยากรู้นะคะว่าจูนจะเลือกอะไรโอเคไหม แบบทุกอย่างจูจะกินอะไรจะไปไหนจะเลี้ยวทางซ้ายทางขวาแล้วแต่เลยนะคะปกติแบบไม่ว,ว่าจะหลงทางแค่ไหนมินสั่งเลี้ยวซ้ายจูนก็เลี้ยวนะคะ<า>น่ารักแฟนมินน่ารักนะคะ <c oughs> เอาหน้ามาสิละ่ะ<า>เอาหน้าม,าามนายังไม่หอมเราเลยเนี่ยตอนเช้าเนี่ยหอมเลยหอ<ผ>มเ,เข่า <c oughs> หอมกัน โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะคะจะให้จูนเลือกตั้งแต่เสื้อผ้าเลยแล้วกันเนาะตอนนี้นะคะให้ผู้โชคดีกำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่นะคะเขาจะตามใจเธอหนึ่งวันตามเขามาถ่ายขนาดนี้เลยอใช่อยากรู้ไงว่าเธอจะเลือกเสื้อผ้าแบบไหนเดี๋ยวมันไม่ถูกใจเข้ถูกใจาไม่ได้ก็แบบว่า เขาจะตามใจเธอไงอะไรเสื้อผ้าอัดแน่นในตู้มีใครอยากซื้อตู้ให้มินจูนใหม่ไหมคะเธอจะตามใจเขาเธอก็อย่ามาตรงนี้น <c oughs> ใครซื้อให้ใค,ใครซื้อให้คะซื้อเองมีใครเขามีเป็นยามซื้อให้เราไม่มีใครเปยามซื้อเสื้อให้เสื้อตัวละสิบล้านหรอคะสิบ,บาท <laughs> <laughs> ทุกคนจริงๆแล้วนะคะมินมีความจริงจะบอกนะที่บอกว่าจะตามใจจูนนะมินจะแก้งจูนมินเนี <c> ่ย <oughs> หลอกให้เขา ใจนะคะว่ามินจะตามใจเขาเอาวันนี้ให้เขาเลือกเสื้อผ้านะคะช่วงแรกๆนะคะมินก็จะตามใจแบบนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะแต่ต่อไปนะคะมินจะไม่ตามใจเขามินจะแบบคอยขาดอะคอยอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะจูนจะรู้ไหมว่าแบบมินกําลังขาดใจเขาอยู่เพราะว่าจะบอกเลยนะคะว่าแบบมันมินเอาแต่ใจจน จูนก็ชินอะจูนก็ไม่รู้นะว่ามินแบบจะแกล้งเขาหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮัลโหลนี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตากีไปทำอะไรวะแต่เธอบอกว่าเธอจะตามใจเขาวัานนี้เออเขาจำได้แหละเขายืนคิดอยู่ในห้องน้ำตั้งนานนะคะอาน้ำเาบอกว่าอะไรนะมินบอกว่าวันนี้มีนจะตามใจเว้ยเขาก็คิดอยู่ว่ามันจะเรื่องจริงหรือเปล่า ตามใจเขาจริงๆนะวันนี้ไปพาเขาไปดูหนังดูหนังใช่จูนแต่เราเพิ่งไปดูดอีเลียมซิ่งมาเองนะ <c oughs> ไม่เกี่ยวให้เธอบอกเธอตามใจเขาเธอก็ต้องพาเขาไปดูหนังสิเออเราเพิ่งไปดูมาแล้วมันยังไงแต่เพิ่งไปดูมาเองไงอะไรปะถ่ายคลิปด้วยถ่ายจะถ่าย เอาอะไรไหมจะลงไปเซเว่นอะไรก็ได้เอาอะไรล่ะเอาก็เลือกให้เขาไงวันนี้จูเลือกให้เขาเลยขตั้ใจเขาอแค่อย่างทำคลิปนะทุกคนได้เดียไซื้อมารอก่อนอนี่แม่สาวเอาไปไหนไปไหน ไกดปอยากรู้นะคะว่าจนจะซื้ออะไรมาให้มินกินนะแล้วถ้าเป็นของที่มินไม่ชอบมินก็ต้องแกล้งกินใช่ไหมแส่จริงก็ชอบทุกอย่างนั่นแหละ <c oughs> รอกัอนขับรถหนีซะดีไหมเนี่ยไม่เอา <c oughs> ขับหนีไม่ได้นะคะไม่มีตมัง ยังไม่เลิกถ่ายอีกยังเอาเอาไปเขาขอขวดนูน้นอะไรเธออันนี้ของเขาเอาไปโจนเขาไม่เอาก็าปกติกินสีนี้ถือไว้สิปกติกินสีนี้อยากกินสีแดงตามใจเขาเขาถามเธอแล้วว่าจะเอาอะไรเขาถามเธอแล้วเธอก็บอกว่าตามใจเขาก็าซื้อมาให้หแล้วแลกกัน ไม่ก็เธอตามใจเขาเลยก็ต้องตามใจเขาให้ถึงทีสุดดี <c oughs> อร่อย,ยตามใจตามใจอะไรก็ไม่รู้เนี่ยได้กินสีแดงแล้วนะคะมีสีม่วงไหม,มไม่รู้อะ่ะเปิดให้หน่อย,อยนอนอ <c oughs> เป็นแฟนไงก็ต้องเปิดให้ เท่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะอร่อยเธอวันนี้เธอจะใส่ยางฟังสีอะไรสีดำดำอีกแล้ว สีอื่นมั้งเหรอทำไมเมื่อเธอไม่เบื่อมั้งเหรอสีดําอะไรแล้วก็ใส่สีดำเขาบอกกับมินเลี้ยวว่าเขาจะใส่สีดําต้้งบอกตั้งแต่ยังไม่มาทําฟันนี้ไหนบอกว่าจะใส่สีเดียวกับเขาไงใส่สีเดียวเลยเธอยังไม่ได้ทำฟันวันนี้เขามาทําก่อนก็คือเขาอ่ะจะทําฟันก่อนเธอใช่ไหมเขาว่าจะใส่สีดําเธอก็ต้องใส่สีดําวันนี้วันตามใจเขาเขาไม่เคยใส่สีดำก็เขาจะใส่สี ขอเรื่องนึงไม่สีดำเหรอแดงเหอไม่แดงเธอตามใจเขาตอนนี้นะคะจูนบอกว่าจูนจะใช้แบบยางสีดำแต่ว่ามินไม่โอเคแกลงเลยแกลงนอนนะเลยขอออกมาก่อนนะคะมาที่รถจูนเข้าไปเปลี่ยนยางอยู่นะทุกคนคะมาคนเดียว จริงๆนะแบบว่าไม่ได้งอนไม่ได้งอนจริงๆนะคือเขาจะใส่สีอะไรจริงมันก็เรื่องของเขานะคะแต่ว่าจูน่ะคือใส่สีดำใส่สีดำตลอดแล้วมีแบบอยากใส่สีแดงมั่งอะแล้วคืออยากใส่ยางฟันสีเดียวกันนะคะก็เลยแบบจูนใส่สีแดงสี่แต่ก็ไม่มันก็นเลยแก้งงอนนะคะเอากุญแจรถมันรอข้างนอกนะคะแล้วก็จะจะโกรธจูน จะกลัวจูนจูนขึ้นรถมามินจะไม่คุยกับจูนดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอจูนเนาะมินนอนรอจูนอยู่ตรงเนี้ยแหละจะรออยู่ตรงเนี้ยลรออีกแล้ววันนี้มินจริงๆก็เหมือนคลิปตามใจเลยนะแบบรออ่ะรอทั้งวันนะรอจริงๆไม่อยากรอแล้วว่าอยากหนีแล้วอ่ะทุกคนวันนี้กินอะไรดีนะ มินกลัวมากเลยนะกลัวแบบจูนจะเลือกกินข้าวนะคะแบบมินกลัวไม่อยากกินข้าวนะคะเพราะว่าวันนี้มินบอกว่ามินจะตามใจจูนใช่ไหมแล้วแบบแบบว่าถ้าจูนเลือกกินข้าวมินจะต้องแบบพูดยังไงดีแบบเอ้ยเขาไม่อยากกินไม่ได้นะคะก็จะโดนด่านะเพราะวันนี้ขัดใจจูนมาหลายอย่างแล้วนะคะเพราะว่าต่อไปจะไปกินข้าวนะมินจะต้องพูดว่าไงอะใจจริงมินอยากกินอะไรแบบแซ่บ ต้องกินตัวเองแล้วล่ะไม่ใช่นะคะมินอยากกินส้มตำนะคะอยากกินส้มตำโอเคเดี๋ยวมินจะลองพยายามทำให้เนียนที่สุดนะคะโอเคถ้าใจจูนตรงกับมินคือแบบไปกินส้มตำมินก็จะแบบโอเคโอเคไม่ต้องแบบพยายามนะรอรอรอ,รอ ยานานจังเลยนะหมอฟันจูนนะไม่ฟาสเลยอะ่ะวันนี้นะคะแบบว่าถ่ายจากโทรศัพท์มินนะแบบลองลองเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์มินบ้างนะเพราะปกตินะคะแบบโทรศัพท์จูนอะ่ะจะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้วโทรศัพท์มินก็ร่วงมาเยอะนะแต่ครั้งนี้คือลองลองจากโทรศัพท์มินจริงๆ ก็รอดูนะว่าคลิปมันจะดีเหมือนไอโฟนหรือเปล่านะคะมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ยจุนมาแล้วนะคะทุกคนเอนเลยไม่ได้ว้างอนไม่จริงหรอกมาตั้งกลง้องตั้งกลง้องโอ้งอนมาเนี่ยมัอนอุ้ย <laughs> <laughs> อะไรอะทุกคน เชื่อไหมว่างอนมีเชื่อตอนนี้ไม่เชื่ออะมาตั้งกล้องตั้งกล้องไม่เชื่อก็ตอนนี้เลยโอ้เราก็รอรอหมอแล้วก็เลยจะมาแล้วมินก็เดินออกมาโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มินชนะและตอนนี้เหมือนทาคลิปตามใจมินนะคะทุกคนมินตามใจก็มินก็เลอะแต่งไงให้จูนเลือกจูนจะเลือกอะไรก็แล้วแต่จูนก็มินไม่สนอะมินก็มานั่งรอในรถจูนจะไปเลือกอะไรมินเป็นหมอไงมินใส่ให้จูนไงก็ไม่ใช่เธองอนไงไม่เงอนแค่ร้อน อยา่าโหในนั้นก็มีแอร์ในห้องนั้นก็มีแอ,อร์อย่ามาไปกับหิวแล้วเนี่ยถามก่อนนะคะวันนี้จูนจะกินอะไรมินจะได้ขับรถไปถูกอยาก,กินซ่อมตำจริงหรออยกกินอันนี้พูดจริงๆอยากกินซ่อมตำไก่ย่างเมื่อกี้ตอนที่เธองอนใช่ไหมแล้วเธอออกมาแล้วเล่นโทรศัพท์เราดูไอเนี่ยแบบมีไก่ย่างมีเชียนมีซ่อมตำแล้วคนได้กกินเนี่ย เปล่าไม่มีอะไรคะ่ะจะไปยังงี้เขาหิวก็ทีแรกเขากลัวเธอจะไปจะไปที่ไหนไปกินที่ไหนไปกินลบบุรีกินลบบุรีทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นครสวรรค์นะคะ,ะ,คะทุกคนแต่เราจะกลับไปกินข้าวไม่ไปกินข้าวไปกินส้มตำที่ลบบุรีนะคะทุกคนโอเคไปเถอะปิดปิดปิดสิคะปิดสิคะอะไรทุกคนเมื่อกี้ เมินตั้งท่าจะเป็นคนขับใช่ไหมรู้ป้าว่าทำไมถึงกลับมานั่งบาลังของมินที่เดิมนะคะคือว่าทางมันแคบค่ะถอยรถไม่รอดไม่ค่อยไม่ค่อยเสียนนะคะนี่สุดท้ายนะคะที่แรกมินก็จะฝืนนะเออขับได้ขับได้แต่ว่าเขาไม่ไว้ใจนะคะทำไมไม่ไว้ใจเขาแง่ถอยรถออกไม่ได้ก็คือไม่เอาเลี้ยวอ่ะ ใจอะไรอีกอะทุกอย่างเขาก็ตามใจเธอทุกอย่างนะใม่เขาตามใจเธออยู่อย่างเดียวเธอบอกว่าเธอจะทาคลิปตามใจเขาแต่วันนี้เขาทําอยู่คนเดียวทําอะไรอ่เธอมันจะคิดอีกทาฟันแล้วเธอก็บอกว่าเธออยากใส่สีอะไรก็ใส่ไปเลยแล้วเธอก็เดินออกมาเห็นไหมตามใจทุกคนคาพูดแบบนี้มันมันร้อยทั้งร้อยอะมันไม่ใช่คำว่าตามใจมันเป็นคำแบบว่าอยากใส่สีอะไรก็ใส่เลยทุกคน แต่เายังไม่ได้รง ก็จะแบบมังอนเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าเกิดเขาเลือกไม่ตามใจเธออย่างเงี้ยเขาก็จะต้องเลือกข้อที่มันแบบต้องตามใจเธอ,อช่วยมินด้วยช่วยมินด้วยทุกคนตอนนี้นะคะจูนนะครับรถเร็วมากๆเลยนะคะเข้าค้งเข้าค้งไม่เบรกเลยนะคะชีวิตชีวิตมินนะคะไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงไหนนะคะเอาเป็นว่ามินขอเฉลยจูนเลยแล้วกันนะคะ เยกับมินแล้วนะแบบว่าจูนจะไม่กินข้าวไม่กินส้มตําไม่กินอะไรแล้วจะกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะคะจูนเขาเขามีอะไรจะบอกขอโทษก็ได้เขามีอะไรจะขอโทษืวันนี้จริงๆเขาทําคลิปจูนก็รู้ใช่ไหมว่าเขาทําคลิปตามใจจูนก็เลยบอกเขาใช่แต่ว่าจริงๆมันมันไม่ใช่คลิปตามใจ เป็นคลิปที่แบบว่าเขาบอกกับจูนว่าจะตามใจแต่ว่าเขาจะขัดใจจูน <Game over. S 1> ก็คือแบบว่าถ้าจูนอยากทําอะไรเขาก็จะขัด,ดแต่บอกว่าตามใจเขาจอะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรก็จะแก้งยอยากแก้เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเขาสะุกไหมเนี่ยจะไม่สนุกหรอต้องเขาขอโทษคนจูนงอนมินะช่วยงอ้อเลยนะ เดือนหน้าให้ค่อยใส่สีดำเ,เดี๋ยวคือเดี๋ยวเดือนนี้เขาใส่สีดำให้ก็ได้ก็พูดเองนะพูดเองนะ <c oughs> ไม่เอา <c oughs> ไม่เอาไม่ดีนะท่สุดจู้ไม่เธอก็ต้องตามใจเขาเธอบอกวันนี้เธอทำตามใจเขาเธอก็ต้อง <c oughs> ไม่ใช่มันเป็นคลิป <c oughs> แกล้งไม่เมื่อกี้เธอพูดเองของเรื่อนมันไม่ใช่คลิปแกล้งด้วยจะบอกเออถ่ายคลิปใช่ไหมทุกคนคุณจะพูดเลยนะว่ามันไม่ใช่คลิปแกล้งด้วยอันนี้มันคือชีวิตประจําวัน คือเนี่ยจูจะทำอะไรจูก็ไม่ได้ทําแบบนี้แหละคือต้องตามใจพี่บินอันนี้คือเรื่อง เ้าบอกว่าเอาแซ่บแบพริกร้อยเม็ดเลยโอเคไหมคะเธอกินด้วยไหมล่ะเธอกินด้วยไหมล่ะก็ได้จูนถ้ามาทำให้จูนหายงอนมินมินกินก็ได้ส้มตำพริกร้อยเม็ดอ่ะจูนคะอันนี้ส้มตำเผ็ดมากเผ็ดจริงๆจูนก,ก็กินแล้วเผ็ดจริงๆนะคะอันนี้คือให้กินแค่นี้พอเพราะพี่มินกินเผ็ดไม่ได้แต่ว่าอันนี้เผ็ดจริงๆไม่เอาพริกได้ไหมไม่ได้อันนี้คือบทลงโทษของคนขี้แกล้งนะคะทุกคน จูนมินไม่เอาพีกไม่ได้จูนคำเดียวคำเดียวพออ่ะ่ายโทษอือไา้โทษเ้าเผ็ดจริงเผ็ดไหมมากพี่มีเป็นคนไม่กินเผ็ดนะแบบว่าส้มตำกินพริกแค่เม็ดเดียวอันนี้คือเขาใส่พริกไปเกือบสิบเม็ดนะคะ โดน<ะ>อของของเขากินไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือบทล,ลงโทษของคนขี้แกล้งนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอดูนะคะต่อไปนะคะใส่ยางฟันสีดำนะนจริงหรอจริงตุ้นคะตอนนี้นะคะเราก็แหกขี้ตาตื่นกันมาที่ร้านทำฟันของพี่มินแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูนะคะคนที่แกล้งนะคะกับบทลงโทษที่จูนจัดไม่ให้นะคะว่าเขาไม่ชอบสีดําไม่ชอบใส่ยางฟันสีดําแล้วจูนใส่สีแดงมาแล้วนะคะซึ่งเขาบังคับมานะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะจะให้พีพ่มิงเข้าไปเปลี่ยนยางฟันนะคะทุกคนแล้วดูนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนสีดําตามที่จูนบอกหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกับจูนแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้พีพ่มิงเข้าไปเปลี่ยนยางก่อนมาแล้วนะคะทุกคนอะไร ใส่สีอะไรไหนแล้วกลับกล้องก่อน,อนใส่สีอะไรไหนมาพูดมาจากันซิอ่ะไหนบอกสีดำใจไม่กล้าใส่สีดำแล้วนะคะก็คือเห็นจูนใส่สีแดงนะก็อยากจะกระเดะใส่สีแดงกับเขาาง <c oughs> ไม่กลัวใช่ไหมสรุปใส่สีแดงแล้วเป็น<ส>แหลนคู่งไงเป็นแหลนมากนะทุกคนดูสีใส่ไอ้ยึงดึงอีกแล้ว ยขโดษงั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่บ้านดีกว่าไเลยทุกคนคะคือว่ามินก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะจริงๆต้องขอโทษจูนเนาะมินไม่สามารถเปลี่ยนยางสีดำได้นะโกรธไหมคะก็เป็นแหล่นดี ใส่สีเดียวกันเลยนะก็คือตั้งใจใส่สีเดียวกันที่เลขแบบว่ามินจะบอกว่ามินอะ่ะเอาไปหมอตอนเลือกยางอะ่ะเอาสีดำแหละแล้วสักพักหนึ่งใจเต้นอนะ่ะตึกตักตึกตักนะคือแบบมินก็ไปเปลี่ยนใหม่บอกขอขอขอ,ขอเปลี่ยนสีค่ะอะไรแบบนี้นะก็เลยแบบเลือกมาเป็นสีแดงนะคะไม่เกิดนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอย่าดราม,ม่านะคะเพราะว่าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะจุน <laughs> ก็เข้าใจว่า ไรกจูนก็นถามว่าก็แค่สียางฟานดิงจะเป็นอะไรแต่เขาก็แบบคนไม่ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบตั้งแต่ดัดฟันมามินกล้าพูดตรงนี้เลยนะคะว่ามินไม่เคยใส่ยางสีดําเลยแล้วก็ไม่คิดจะใส่เคยใส่สีใส่ด้วยนะคะแล้วแบบรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองอะ่ะแบบไม่ชอบอะ่ะใส่แค่อาทิตย์เดียวไปทําฟันใหม่ไปเปลี่ยนยางเลยนะคะเคยเคยเป็นเหมือนกันถ้าเป็นว่านะคะคลิปวันนี้นะที่จูนก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยก็ จบลงเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะทําไมพูดเบาจังเลยอะอย่าให้เอาคืนนะที่มินแล้วแบบจูนจะชอบบ่นให้พูดแบบเสียงดังหน่อยสิเสียงดังอ่ยบ๊ายบายบายบายค่ะ